6 อันดับมือถือสเปคโหด สเปคแรง แรมเยอะสำหรับสายเกมในงบไม่เกิน 5,000 บาท ฉบับเร่งรัด รวดเร็วเข้าใจง่าย และใช้เวลาน้อยมากๆ มือถือสายเกมรุ่นแรกหรืออันดับที่ 6 ก็จะเป็น Infinix Hot 30 จุดเด่นก็คือจอใหญ่ 6.78 นิ้ว ความละเอียดค่อนข้างสูงถึง Full HD Plus Refresh Rate 90 Hz แรมเยอะถึง8 กิก หน่วยความจำ 128 กิก กล้องหลังคู่ตัวหลัก 50 ล้าน กล้องหน้า 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีระบบสแกนนิ้ว มีลำโพงคู่ แบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ราคา 4,499 บาท ถ้าชอบมือถือจอใหญ่ แบตอึดชาร์จไว ดีไซน์สวยลำโพงดัง เป็นมือถือรุ่นใหม่ Android เวอร์ชันใหม่ หน่วยความจำเยอะ ใช้งานลื่น เล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆลื่นก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย เกม Free Fire หรือว่า ROV ปรับกลางหรือว่าปรับต่ำเล่นได้ลื่นแน่นอน อันดับที่ 5 จะเป็น Infinix Hot 20 จุดเด่นก็คือจอใหญ่มากๆถึง 6.82 นิ้ว ความละเอียด HD Plus Refresh Rate 90 Hz RAM 6 กิก หน่วยความจำ 128 กิก กล้องหลังคู่ตัวหลัก 50 ล้าน กล้องหน้า 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีระบบสแกนนิ้ว มีลำโพงคู่ แบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 18 วัตต์ ราคา 4,650 บาท ถ้าชอบดีไซน์ของรุ่นนี้ อยากได้มือถือจอใหญ่ แบตเยอะ ดีไซน์สวย ลำโพงดัง ใช้งานดีฟีเจอร์ครบ เล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆได้ มีหน่วยความจำค่อนข้างเยอะ และต้องการหน้าจอใหญ่กว่ารุ่นอื่นก็ไปซื้อได้เลยสำหรับความคุ้มค่าความครบผมมองว่าอันดับที่ 6 อย่าง Infinix Hot 30 จะคุ้มค่ากว่า ใหม่กว่าและดีกว่า แต่รุ่นนี้ก็มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่า ถือว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกัน อันดับที่ 4 จะเป็น Poco M5H จุดเด่นคือหน้าจอ AMOLED 6.43 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus RAM 4 GB หน่วยความจำ 64 GB มีกล้องหลังถึง 4 ตัว ตัวหลัก 64 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน อีก 2 ตัวจะเป็นกล้องมาโคร และกล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 13 ล้าน มีสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้ว มีลำโพงคู่ แบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 33 วัตต์ ราคา 4,600 ถึง 4,700 บาท เป็นรุ่นที่หน้าจอดี สัมผัสไว ลำโพงดัง มีคุณภาพกล้องค่อนข้างดี แบตเยอะชาร์จไว แถมยังมี CPU ค่อนข้างแรงอย่าง MediaTek Helio G95 อาจจะเสียเปรียบรุ่นอื่น ในเรื่องของหน่วยความจำและขนาดหน้าจอ แต่ก็จะได้เปรียบในเรื่องของความแรง ในเรื่องของคุณภาพหน้าจอ และกล้องหลัง 4 ตัว ถ้าเน้นการดูหนัง เน้นการใช้งาน เน้นการเล่นเกม ก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย อันดับที่ 3 จะเป็น Infinix Note 12 จุดเด่นคือหน้าจอ AMOLED 6.7 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus แรมเริ่มต้นที่6 กิก หน่วยความจำเริ่มต้นที่ 128 กิก กล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 50 ล้าน กล้องวัดระยะ 2 ล้าน และกล้อง QVGA กล้องหน้า 16 ล้าน มีสแกนนิ้ว มีสแกนใบหน้า แบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ บางร้านขายในราคา 4,999 บาท ถ้าชอบดูหนัง ฟังเพลง ถ่ายรูป ถ่ายเซลฟี่ ใช้งานทั่วไป รวมถึงชอบเล่นเกม รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่ครบมากๆ ทั้งคุณภาพหน้าจอดี CPU แรง แบตเยอะ ชาร์จไว มีคุณภาพกล้องดีมากๆ เหมาะทั้งกับการถ่ายภาพ การถ่ายเซลฟี่ แถมยังมีลำโพงคู่ และ CPU แบ่งเป็น 2 รุ่น RAM 6 GB หน่วยความจำ 128 GB จะเป็น CPU MediaTek Helio G88 ส่วน RAM 8 GB ขึ้นไป จะเป็น CPU ที่แรงขึ้นอย่าง MediaTek Helio G96 อันดับที่ 2 ก็จะเป็น realme Narzo 50 จุดเด่นคือจอ 6.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ที่เด่นกว่ารุ่นอื่นก็คือ Refresh Rate สูงถึง 120 Hz RAM 6 GB หน่วยความจำ 128 GB กล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 50 ล้าน มาโคร 2 ล้าน และกล้องขาวดำ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 16 ล้าน มีสแกนนิ้ว มีสแกนใบหน้า มีลำโพงแค่ตัวเดียว แบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 33 วัตต์ ปัจจุบันลดราคาเหลือ 4,790 บาท ถ้าเน้นการถ่ายภาพ เน้นการใช้งานทั่วไป เน้นความลื่นไหลในการใช้งานในการเลื่อนหน้าจอ รวมถึงเน้นการเล่นเกม ก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย ราคานี้ได้ refresh rate หน้าจอสูงถึง 120 Hz แบตเยอะ แถมยังชาร์จไว ฟีเจอร์ครบ มีคุณภาพกล้องค่อนข้างดี และ CPU เป็น MediaTek Helio G96 ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่ามากๆเลย ที่น่าเสียดายก็คือไม่มีลำโพงคู่เหมือนกับรุ่นอื่น อันดับที่ 1 หรือว่ารุ่นสุดท้ายรุ่นที่เล่นเกมลื่นที่สุดในคลิปนี้จะเป็น Poco M5 จุดเด่นก็คือจอ 6.58 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 90 Hz RAM 6 GB หน่วยความจำ 128 GB กล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 50 ล้าน ที่เหลือจะเป็นกล้องมาโครและกล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซลเท่ากัน กล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซล มีระบบสแกนใบหน้า มีระบบสแกนลายนิ้วมือ มีลำโพงแค่ตัวเดียว แบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 18 วัตต์ ปัจจุบันลดราคาเหลือ 4,999 บาท ถ้าเน้นความแรง เน้นการเล่นเกม เน้นการใช้งานที่ลื่นไหลกว่ารุ่นอื่น ไม่ได้เน้นในเรื่องของการใช้งานกล้อง ไม่ได้เน้นการดูหนังหรือฟังเพลง เน้นการเล่นเกมแค่อย่างเดียว รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ความลื่นไหลในการเล่นเกม ในเรื่องของความแรงความรวดเร็วในการใช้งานทั่วไป รุ่นนี้ใช้งานลื่น เล่นเกมลื่นที่สุดในงบ 5,000 บาทแน่นอน ถ้าสนใจรุ่นไหนก็ไปหาดูตามห้างหรือว่าศูนย์บริการได้เลย ถ้าศูนย์บริการไม่มีขาย ก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนกัน ผมไม่ได้ขายเองไม่ได้เป็นเจ้าของร้าน แต่เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบาย ทุกร้านที่อยู่ใต้คลิป ก็ผ่านการตรวจสอบและคัดกรองมาอย่างดี ทุกร้านเชื่อถือได้และขายของแท้แน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ